ดีครับ เย็นเย็นวันอาทิตย์นะครับ คันนี้แท็กซี่ Altis ครับสีชมพู ลูกค้าเห็นป่ะพอผมเดินไปปุ๊บ ติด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 นี่คือระบบล็อกอัตโนมัติ อันเนี้ยที่มีปัญหากันบ่อยๆ คือ บางทีไปลืมรีโมทไว้ในรถรถล็อก หรือนั่งอยู่แถวๆใกล้ๆ ก็ล็อกคลายล็อกล็อกคลายล็อกน่ารำคาญ จริง ๆ แล้วฟังก์ชันนี้ลูกค้าเอาออกก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่สะดวกใช้ก็ออกได้ครับ เอาออกก็ ง่าย ๆเลยครับ ก็คือกด ล็อกกับคลายล็อกค้างไว้เนี่ยลูกค้า ครับ พร้อมกันแบบนี้นะ อันนี้คือยกเลิก ระบบล็อกอัตโนมัติ เราไม่ต้องใช้ให้มันครบก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใช้อ่ะ คือต้องรู้ ว่า มันมี ผลข้างเคียง คือ ถ้าถ่านรีโมทมันอ่อน รถมันจะล็อกเองครับ ถ้าถ่านรีโมทอ่อนรถมันจะล็อกเอง บางทีไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็จะเดือดร้อน เดือดร้อนต้องมานั่งเฝ้ามันนะครับ ต้องมานั่งเฝ้ามัน ให้มันจับสัญญาณได้ ให้มันจับสัญญาณได้แรงๆ มันก็จะปลดล็อกให้ ครับ มันจะปลดล็อกให้ ต้องให้มันจับสัญญาณได้แรงๆ มันจะปลดล็อกให้ ครับ ทีนี้ ครับ เราไม่ใช้ที่เหลือก็ อย่างอื่นใช้ได้หมดเลย เช่น สตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ย ยืนนอกรถเนี่ยสตาร์ทได้ด้วยรีโมทได้เลย สตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ย ไม่ขึ้นรถภายใน10 นาทีมันจะดับเอง ไม่ขึ้นรถภายใน10 นาทีมันจะดับเองครับ มันเป็นฟังก์ชัน safety เผื่อกรณีที่แบบ มันสตาร์ทเองอะไรเองไม่รู้แหละครับ ไม่ขึ้นรถภายใน10 นาทีมันจะดับเอง ทีนี้ ถ้าแบบสตาร์ทอยู่แล้วยังไม่ได้ขึ้นรถก็สามารถดับด้วยรีโมทได้ คือกดที่เดิมเนี่ย ครับ กดที่เดิม ครับ ทีนี้ ของเรา สตาร์ทนอกรถได้ สตาร์ทนอกรถได้ ถ้ายืนสตาร์ทนอกรถไม่ได้ ไม่ใช่ของที่ร้าน ยืนสตาร์ทแบบนี้ครับลูกค้า เนี่ย สตาร์ทนอกรถต้องกดแช่ สตาร์ทนอกรถต้องกดแช่ เพราะบางทีลูกค้าเขาต้องการสตาร์ท ให้ลูกขึ้นไปบนรถ ให้แฟนขึ้นไปบนรถเขาขี้เกียจเข้าไปเหยียบเบรก มีคนมาถอดออกหลายคนแล้วรุ่นที่สตาร์ทนอกรถไม่ได้ครับ รุ่นที่สตาร์ทนอกรถไม่ได้ มีคนมาถอดออกหลายคนแล้วครับ ดับนอกรถได้เหมือนกัน คือยืนแล้วกดแช่ ทีนี้ ในการใช้งานปกติเรากดล็อกคลายล็อก เราเข้ารถมาเนี่ย เราสามารถที่จะเหยียบเบรกแล้วไม่ต้องแช่ได้เลย เราเหยียบเบรกแล้วเราไม่ต้องแช่ได้เลยครับ รถสตาร์ทอยู่เนี่ย เราจอดไปทำธุระข้างทางบางทีอย่างแท็กซี่มีผู้โดยสารอยู่ในรถเนี่ย เราสามารถล็อกรถได้ หรือมีลูกมีอะไรอยู่ในรถเราสามารถล็อกรถได้เห็นป่ะเราไปทำธุระเราไปทำอะไรเสร็จเรามากลับมา เราไม่ต้องห่วงเราก็คลายล็อก ได้เลยเห็นป่ะจ้าครับ ทีนี้ บางคนไม่ชอบเสียง บางคนไม่ชอบเสียงก็ไม่ต้องถอดออกครับ ปิดเสียงได้เลยด้วยการกดปุ่มคลายล็อกเนี่ย แล้วกดเปิดท้าย มันจะเหลือแต่ไฟ เห็นป่ะครับ มันจะเหลือแต่ไฟ มันจะเหลือแต่ไฟ ไม่คืนให้มันมันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปคืนให้มันก็คือทำเหมือนเดิม กดคลายล็อกแล้วกดเปิดท้าย เสียงจะมาไฟจะมา ทีนี้ คันนี้ มีเปิดท้าย ผมจะดูว่าสตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ย มันเปิดท้ายได้ไหมถ้ารถล็อกอยู่ ผมจำไม่ได้ละ กดเปิดท้ายแช่ ได้ เปิดท้ายได้ครับ สำหรับ แล้วแต่ระบบมาอันนี้เป็นเปิดท้ายโรงงานป่ะอ๋อเปิดท้ายโรงงานโอเคเปิดท้ายโรงงานเปิดท้ายได้รถล็อกอยู่เปิดท้ายได้ เปิดท้ายโรงงานรถล็อกอยู่เปิดท้ายได้ คลายล็อกก็เปิดได้อยู่แล้วคลายล็อกเปิดได้อยู่แล้ว แล้วดับรถล่ะ ดับรถล่ะ รถดับอยู่ รถล็อกอยู่ รถล็อกอยู่ดับรถล่ะเปิดท้ายได้ไหม มาถึงเปิดท้าย ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน โอเคเข้าใจละครับ มันแล้วแต่ รุ่น โอเคครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับโอเคขอบคุณมากครับอันนี้เพื่อนแนะนำมานะเพื่อนแนะนำมา